อ่านะก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่กับออมค่ะในเกม Papa's Freezeria หรือเปล่า ไม่รู้ อ่านไม่ออก นะก็มาต่อกันเลย นะได้ช็อกโกแลตชิพ วันที่ สี่ ออมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีถึงวันที่เท่าไหร่ แต่ก็ จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีจุดจบหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจุดจบอยู่ตรงไหน ก็จะเล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ อืม เย่ ในที่สุดก็เล่นตรงกลางได้ ภูมิใจแป๊บ อืม อาจจะ เห็นแล้วอยากกินอ่ะ อ่า มีลูกค้ามานะคะ จากที่ซื้อกระดิ่งไปใน part ที่แล้ว นะคะ มันก็จะเกิดเสียงอย่างเมื่อกี้นั่นเอง เพื่อบอกให้รู้ว่ามีลูกค้ามานะ อืม อาจจะ เย่ กว่าจะเล็งให้โดนเกรฟนี่มันยากนะ นะลูกค้ามาอีกแล้ว แป๊บหนึ่งขอให้ไอ้นี่เสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปรับ เดี๋ยวไม่งั้นเลยไปนี่ เย่ ไปรับออเดอร์กันเลย ทำไมมีแต่คนสั่งแก้วกลางอ่ะ ไม่มีแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่เลยหรือไง เย่ แสดงว่าคนนี้ ชอบสตรอเบอรี่ แล้วทำไมไม่ราดสตรอเบอรี่วะ สงสัย ลูกค้ามาทำไมตอนนี้ ใจเย็นดิเฮ้ย ดูดิ อย่าบอกนะว่าร้านปิดแล้ว ยังไม่ปิดอีก เย่สีม่วง รับออเดอร์แป๊บ มีแต่คนสั่งไซส์ เอ็ม หมอไซส์กลาง ทำไมไม่สั่งไซส์ใหญ่บ้างอะ คนนี้รู้สึกจะชอบช็อกโกแลต ทั้งช็อกโกแลตทั้งช็อกโกแลตชิพเลยอะ ช็อกโกแลตชิพหรือ cookie and cream ไม่รู้สิ อ้ายลูกค้ามาแรงหนาวะ ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นแม่ค้าเราต้องเข้าถึงจิตใจของลูกค้าว่าลูกค้าเขาอยากกินนะนะคะ คือคิวแรกก็ยังไม่ได้สักทีเพราะมามัวแต่ พวกเนี้ย แต่แล้ว นะคิวแรกก็ยังยืนรอหัวโดยนะ แปะ แปะ เย่ได้เกรดด้วยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยโอ้ my god คิวแรก ใช่นี่คือคิวแรก อืมต่อไปก็สตรอเบอรี่ อ่ะลาดเลยหกไปข้างนอกด้วยอ่ะอืมดี finish ต่อไปก็คิวที่สองสอง เออเออไม่ใช่ แบบนี้จะได้แล้วโอเค วิปปิ้งครีม แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็เชอร์รี่อะจะ ทำไมไม่ปักไม่ตรงกลางเลยล่ะ ตึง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  ดู ดูท็อปปิ้งแต่แล้ว เป็นท็อปปิ้งที่ห่วยแตก เร็วเร็วเย่ จะทำไงให้วิปปิ้งครีมมันสวยเนี่ยคำถาม ก็เกล็ดน้ำตาล แล้วก็เชอร์รี่ <sighs> ในที่สุดช้อปปิ้งก็ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยากมันยากจริงๆลองมาเล่นดิ เฮ้อ เอียง ไอติมภูเขาไฟปะเนี่ย ก็วืบ แปะ น่ารัก อุยตามาอีกแล้วอุยตา ไป ต่อไปก็คิวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไม่สิคิวสุดท้ายและท้ายสุดของวันของวัน ย้ำของวันก็ลาดไปเลยถั่ว ลิสงหรือเปล่า ผมไม่เข้าปากอะนะ เย่ ปล่อย เออ เฉลี่ยได้เก้าสิบเอ็ด แรงสามจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนหรือเปล่า ไม่เปลี่ยน เอากำ เฟอร์นิเจอร์ช็อป เอานี้แล้วกันถูกดิ ครบถูกดี ไม่ใช่ นี่แล้วก็เอาไปแปะ ที่ไหนสักที่หนึ่ง ตรงนี้ก็แล้วกัน อัปเกรดช็อป อืม ไม่มีอะไรที่ซื้อได้เลยอะ ออโต้ไอศครีม มีหมวก แต่แล้ว แพงจุง โอ้ย นิ้วไปโดน อะไรอะ Prudence Prudence เหรอ อ่านไม่ออก โทษทีไม่เก่งอังกฤษ Prudence Prudence โอ้ช่างมันเถอะ อย่าพยายามอ่านเลยอ่านไม่ออกอะ คนนี้จะกินสตรอเบอรี่ ปั่นเลย ตึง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  ตึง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  มีลูกค้ามา ลุง ลุงมาทำไม บลูเบอร์รี่ กะไอติมวานิลา ใช่ไหมไซรัปรสไอติม ก็วานิลาแหละ ไอติมขาวๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่แยมขาวนะยูโน อะไรนะบลูเบอร์รี่ ได้ข่าวว่าเพิ่งมีคนแรกที่กิน นะ สีคงจะสวยอะ มาทำไม มาซื้อดอกไม้ ไม่มี นี่มันร้านขายไอติมปั่นไฟ รอนี่ก่อน Take order น่ามีแต่คนสั่งแก้วไซส์กลาง สงสัยเริ่มแรกคงจะมีแค่ไซส์กลางไซส์เดียวละมั้ง อืม คนนี้ สุดยอดเลยค่ะ เชอร์รี่สามลูก อร่อยแน่ มาทำไม ใจเย็นๆ ลิซ่า ลิซ่า ลูกค้าใหม่ไม่มีดาวขึ้น บลูเบอร์รี่ แล้วก็ไอติมวานิลา โอ้ยใส่ไม่ตรงเลย อุ้ยอุ้ยเลย เลย เลย โอ้ my god เลย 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 เลยไปแล้ว อืม แล้วก็ช็อกโกแลตชิพ โอ้ ลูกค้ามากันเต็มเลย ตึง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  ไปรับลูกค้าแป๊บหนึ่ง เร็วเร็วเร็วฉันต้องไปรับลูกค้าแล้ว เร็วเร็วเร็วก่อนที่แกจะเลยไปใหญ่คนเมื่อกี้ เร็ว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 สิเฮ้ย เฮ้ย อืม นาน คุณครู อ่านชื่อไม่ออก คุณครูเสียงดังอ่ะ โอ้ย มือโดนไหม ดู ดูเวลา นี่คุณเธอเข้มงวดมากเลยใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่กับช็อกกับช็อกโกแลต มันเข้ากันเนาะ ไม่เคยกิน คิวที่สองก่อนเลย ทำไมทุก ทุกคิวจะต้องมีวิปปิ้งครีมฟระคะ ไม่เข้าใจกับไอ้ที่มีวิปปิ้งครีมนี่แหละ แปะ ต่อไปก็คิวที่สาม ตึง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  คุณลุงวอลลี่ อ๋อ ผสมนานไปหน่อยสินะคะ ยัง คิวที่สาม เอียง เอียงอันไหลนักหนา แล้วก็สายลุง แล้วก็เชอร์รี่สามลูก วิปปิ้งครีมเบี้ยวๆฮะ แมนดี้เหรอ อู้เกือบเลย เอ้ย เลยไปแล้วนิดนึง ไม่ใช่กับเลยเลยไปแล้วนิดนิดนิดนึง เออ มาลิ้นพันกันเลยตอนนี้เนี่ย เชอรี่ลูกเดียว ขอบคุณค่ะ เปลืองวิปปิ้งครีมไหมเนี่ย โอ้โห ท็อปปิ้งร้อยหนึ่ง มันร้อยหนึ่งอยู่แล้วแหละ ดูแกใส่สิ โอ้ ตายแล้ว ใส่แค่วิปปิ้งครีมกับเชอรี่ อร่อยเลยไหมล่ะ ช็อกโกแลตชิพกับถั่วลิสง แปะ คุณเธอกินแล้วเธอจะบอกว่า เย่ กินแล้วจะบอกว่าเย่ ไม่ใช่ละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรงสามขยับไหม เย่ ขยับแล้ว ตึง โอ้มีตังพอแล้ว อะไรอะ ชังกี้อาราม เซตอาราม for แอนอาราม ชังกี้ what the ชังกี้ ไม่รู้อะ มันคืออะไร เนี่ยอยากได้เนี้ย ออโต้ไอติม เก็บตังค์ไว้ซื้อ ออโต้ไอติม คิงสลีย์เหรอ เย้ เปิดล็อกนะคะ แก้วใหญ่ ภายในวันที่หก มาเร็ว สวัสดีค่ะ นั่น มาถึงก็สั่งแก้วใหญ่เลย โอ้ ปวดหัวแป๊บ มาถึงก็สั่งแก้วใหญ่เลย อ๋อ มีให้เลือกแก้วด้วย เสียเวลาใส่นานหน่อย ตี แล้วสักพักลูกค้าก็จะมา นั่น อุตตาใช่ไหม นั่น ใช่ด้วย ยังสั่งแก้วกลางเหมือนเดิม แสดงว่ากลัวกินแก้วใหญ่ไม่หมดสินะ ดูแล้วนี่แก้วกลางเหรอ ดูแล้วแก้วเล็กมากกว่ามั้ง ช็อกโกแลต รอ แล้วลูกค้าก็มา คุณลุงอีกแล้ว คุณลุงวอลลี่ ยังก็ยังคงกินแก้วกลางเหมือนเดิม ระวังเสียวฟันนะคะ หวังว่าคงไม่เสียวฟันกันนะคะ โอ้ สักครู่นะคะ เริ่มปรับสกายเป็นห้ามรบกวน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ เลยไปแล้ว เลยไปแล้ว เออเฮือ เลยไปแล้ว อะไรอีก ลูกค้าหลังรู้สึกว่าวันหลังๆเริ่มจะมาบ่อยขึ้นเนาะ มาเร็วขึ้นอะ แล้วรู้สึกลูกค้าจะเยอะขึ้นด้วยปะไม่มั่นใจ เดี๋ยว อ่า อันนี้พอดี บางคนก็ยังคงแก้วกลางอยู่นะคะ เยอะด้วย สงสัยแก้วกลาง เอ่อ อะไรอะ กินง่าย ไม่เหมือนแก้วใหญ่ ไป ท็อปปิ้งครับ โอ้ มากันจ้าง ใจเย็นๆสิเหย ตึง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  ยังเฉลี่ยได้เก้าสิบสี่ point นะคะ เร็ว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  ลูกค้าคนสุดท้าย ใช่หรือไม่ ใช่ ยิ่งเสียงดังอยู่ด้วย ร็อบบี้เหรอ ชื่อยังกระเด็กแนว เอ้า มันก็ ล้อเล่น เอ้ย ไม่ใช่ ไปติดคำว่าล้อเล่นมาจากไหนเนี่ย เออ ชี้ตัวเอง อืม คิวที่สองสินะ อืม ก็นะ ก็คงเป็นฝีมืออะตบแม่ง ฝีมืออันห่วยแตกอะสิ แล้วก็เชอร์รี่แปะ ตึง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  เอ้ยเดี๋ยวผสมผสมเฮ้ยลืมเฮ้ยลืมเดี๋ยวอ่า โชคดี แน่อีกแล้ว เชอร์รี่ลูกเดียวอีกแล้ว ลิซ่าตึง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  เก้าสิบแปดนะฮะ สงสัยยังวาดรูปไม่สวย เป็นปกติอยู่แล้ว ที่วาดรูปไม่สวยอะ ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็ เชอร์รี่แปะไปเลย ตึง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  อู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบหมด เปลี่ยนแรงไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนด้วย part time worker ตังยังไม่ถึงเว้ย ไม่เอาหมวกเนี้ยไม่ชอบ ต้อง chef hat ฮะได้เงินเดือนเหรอ เออใช่ครบเจ็ดวันแล้วนี่หว่า เดือน เดือนดันหรือดอนหรือแดนหรือโอ้ช่างเถอะ ครีมมี่โอ อ๋อโอริโอนะฮะ มีโอริโอป่นด้วยอืมก็ไม่เชิงป่นอะแค่ทุบ อืม อ้าวแก้ว M หมอนึกว่าแก้ว L โหคิดถึงอะ Dairy Queen ปีศาจ น่าสั่งว่ะ โอ้ยหิว ขนาดกินข้าวแล้วนะเนี่ยยังหิวอ่ะ ตึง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  เสียงมันอยู่ที่ชายหาดเออก็ถูกแล้วนี่หว่าไอ้ร้านนี้มันอยู่ในเกาะอะไรสักอย่าง ทำไมมีแต่คนปั่นปานกลางวะปั่นเนี่ยมันสุดๆหน่อยไม่ได้หรือไงอยากรู้ เค้ก ถ้าดูไม่ผิดเหมือนไม่พายก็เค้กช็อกโกแลตอะ มาอีกแล้ว ใจเย็นๆสิฮะ ขอให้แก้วที่หนึ่งได้ปั่นเสร็จก่อนได้ปะ อืม อ่าคุณลุง เหมือนเดิมใช่ไหมคะ บลูเบอร์รี่ แล้วก็ไอติมวานิลลา โอ้โหลูกค้านี่ก็มาจ้าง ให้เวลาพักหน่อยไม่ได้เลย ไซเอ็มสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ปั่นปานกลางราดวิปปิ้งครีมราดช็อกโกแลตแล้วก็โรยใส่ลุงแล้วก็ เอ่อ เชอร์รี่สามลูก ลืมชื่อผลไม้เฉย เออว่าแต่อ่านว่าแล้ว ใจะเย็นดิเฮ้ย มากัน บ่อยดีจริง ตึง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  อ่ะมี achievement ปลดล็อกด้วยเฮ้ย ปลดล็อกตั้งนานแล้วแหละ ไม่ได้ดูเอง อด ไปโดนใครต่อยมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ แต่งตัวโคตรแนวอะตาตาเล็กข้างตาใหญ่ข้าง เออวาดอายแชโดว์คนละสีกัน ข้างสีหนึ่งอีกข้างสีหนึ่งเออ นะสตรอเบอรี่ เอ้ยได้ทำมันเสร็จหรือยังวะเกือบแล้วอีกนิดนึง โอเค รอ ป้าย ก็เอาไหลสิ แปะ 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 น่ารัก ตึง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  รู้ละ <laughs> ก็มันหมุนเกินไปเยอะเลยนี่นาทำไงได้ ลุงวอลลี่อร่อยไหมคะ อุตส่าห์ปั่นเกินไปหน่อยนึง หน่อยนึง แน่ใจ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว โอเค วิปปิ้งครีม มันไปกองอยู่ข้างเดียวอ่ะ ใจร้าย ไม่มาข้างขวามั่งเลย แล้วก็เชอร์รี่สามลูก แต่งได้ นั่นใช้อะไรแต่งกันอะ อ่า คนนี้ดาวครบหมดแล้ว โอ้โห นี่ก็สั่งง่ายจัง สงสัยเป็นคนชอบสตรอเบอรี่นะฮะ ดูอะ สตรอเบอรี่ทั้งนั้น แล้วก็จัดให้เขาหน่อยอะ สตรอเบอรี่เต็มเต็ม ซันดรา ใช่ เซิร์ฟเวอร์สามสิบซันเดย์ ซันเดย์ปะ อ่าน อ่านไม่ทัน achievement ไปเร็วเกิน ผ่านไหม ไม่มีแรงขึ้นเลย เอาละค่ะ สำหรับ เอ่อ Papa's Freezeria อ่านผิดๆไปงั้นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าของจริงมันอ่านยังไงนะคะ ก็ part ที่สองก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกัน part หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ จุบุจุบุ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ